นิทานเรื่องไก่หลงโรงเรียน หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีไก่บ้านตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าจอก มันไม่เหมือนไก่ทั่วไป เพราะมันไม่ชอบอยู่ในเล้า มันชอบเดินเล่น สำรวจโลกภายนอก ชอบฟังเสียงคนพูด และชอบแอบฟังเด็กๆอ่านหนังสือ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าของบ้านเผลอเปิดประตูเล้า เจ้าจ๊อกก็แอบเดินออกมา วันนี้ข้าจะออกผจญภัย มันพูดในใจ ถ้ามันพูดได้ เดินไปเดินมาจนหลงเข้าไปในโรงเรียนประถมปลายหมู่บ้าน เสียงกริ่งดังขึ้น กริ๊ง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  เจ้าจ๊อกสะดุ้ง คิดว่าเสียงไก่ตัวเมียร้อง มันรีบวิ่งเข้าไปในลานหน้าเสาธง พร้อมร้องโคกโคกโคก ทันใดนั้น นักเรียนทุกคนที่กำลังเข้าแถวเคารพธงชาติ ก็หยุดร้องเพลงชาติกลางคัน ครูใหญ่ที่กำลังจะกล่าวทักทายหน้าเสาธงก็ชะงักไป ทุกสายตาหันมามองเจ้าไก่จอมซ่า เอ้า นั่นมันไก่ของใครมาเดินอยู่กลางลานโรงเรียน เด็กปหนึ่งตะโกน มันร้องเพราะดีครับครู เด็กปห้าเสริม สงสัยอยากร้องเพลงชาติด้วย ครูใหญ่ยิ้มแห้งๆ แล้วพูดติดตลกว่า วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการจากเล้าไก่ เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นทั่วลานโรงเรียน ส่วนเจ้าจ๊อกยังคงเดินอย่างภาคภูมิใจ ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะเป็นดาราของโรงเรียน หลังจากสร้างความฮือฮากลางลานเคารพธง เจ้าจ๊อกก็ยังไม่ยอมกลับบ้าน มันเดินเชิดหน้าชูคอเข้าไปในตัวอาคารเรียน ราวกับเป็นนักเรียนจริงๆ คุณครูคุณครู ไก่มันตามเข้ามาในห้องเรียนด้วยครับ เด็กชายปสองคนหนึ่งตะโกน ปล่อยมันไปลูก เดี๋ยวมันก็คงเบื่อแล้วเดินออกเอง ครูคิดในใจแบบนั้น แต่เจ้าจ๊อกไม่ได้เบื่อง่ายๆแบบนั้นเลย คาบแรกของวันคือวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนทุกคนนั่งเรียบร้อย เตรียมเรียนเรื่องการบวกเลข ครูเขียนบนกระดานว่า สามบวกสองเท่ากับ ก่อนที่ใครจะได้ยกมือ เจ้าจ๊อกกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะนักเรียนคนหนึ่ง จากนั้นก็กระโดดลงพื้นเสียงดังปึก แล้วมันก็ยืนจ้องกระดานอย่างตั้งใจ ก่อนจะร้องเสียงดังลั่นห้อง โคก เด็กทั้งห้องฮากันกระจาย ครูพยายามเก๊กหน้าขรึม แต่ก็อดหลุดหัวเราะไม่ได้ เงียบเงียบเด็กๆ ไก่ก็แค่แสดงความคิดเห็น แต่ยังไม่จบแค่นั้น เจ้าจ๊อกเดินไปจิกสมุดคณิตของเด็กหญิงคนหนึ่ง แล้วเดินเอาสมุดไปวางไว้หน้าครู เหมือนจะบอกว่า ตรวจหน่อยครับ ครูเลยพูดว่า โอเค ถ้าเธออยากเรียน งั้นเชิญนั่งตรงนี้เลยนะจ๊อก และครูก็เอาหมอนมาวางให้นั่งข้างโต๊ะครูจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาเด็กๆ เลยตั้งฉายาให้เจ้าจ๊อกว่า ไก่นักเรียนดีเด่นประจำวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนเจ้าจ๊อก นั่งฟังครูสอนอย่างสงบ แต่พอใครตอบผิด มันจะร้องคอกคอกเสมอ เหมือนเป็นกรรมการตัดเกรด
หลังจากที่เจ้าจ๊อกสร้างความฮาในห้องคณิตเสร็จ มันก็เดินเตาะแตะออกจากอาคารเรียน ครูคิดว่าคงจะกลับบ้านสักที แต่ไม่ครับ เป้าหมายต่อไปของมันคือ สนามกีฬา คาบที่สองเป็นวิชาพละ เด็กๆใส่ชุดพละสีฟ้าสดใส กำลังวอร์มร่างกายเดินรอบสนาม จู่ๆเจ้าจ๊อกก็วิ่งเข้าไปกลางแถว เดินปักปนเหมือนตัวเองเป็นนักเรียนอีกคน ครูพละยืนเป่านกหวีดแล้วตะโกนว่า วิ่งรอบสนามสามรอบนะเด็กๆ เด็กทุกคนเริ่มวิ่งรวมถึงเจ้าจ๊อกด้วย แต่ยังไม่ทันจบรอบแรก เจ้าจ๊อกก็เริ่มหอบแหกแหก มันหยุดกลางทางแล้วนั่งแผ่ร้าลงบนพื้นหญ้า โอ้ย ใครใช้ให้พละมันเหนื่อยขนาดนี้วะ ถ้าแปลเสียงไก่ออก คงได้ยินแบบนี้แน่ๆ เด็กๆวิ่งผ่านก็พากันหัวเราะ ไก่ขี้เกียจ จ๊อกเหนื่อยเร็วกว่าหนูอีกอะครูพละเดินเข้ามาหาเจ้าจ๊อก แล้วพูดติดตลกว่า หนูจ๊อก ถ้าจะมาเรียนพละต้องฟิตกว่านี้นะ แล้วก็เอาขวดน้ำมาให้มันดื่ม ไก่ดื่มน้ำด้วยช้อนเล็กๆอย่างหรู หลังจากพักจนหายเหนื่อย เจ้าจ๊อกก็ลุกขึ้นไปเล่นกับลูกบอล มันจิกลูกบอลจนกลิ้งไปมาเหมือนนักฟุตบอล เด็กๆเชียร์กันใหญ่ ยิงเลยจ๊อก ยิงยิงยิง ลูกบอลกลิ้งเข้าประตูไปจริงๆ ครูถึงกับเป่านกหวีด โห ไก่ทำประตูได้ ตั้งแต่นั้นมาทุกคาบพละ เด็กๆจะชวนเจ้าจ๊อกมาเตะบอลด้วย แล้วตั้งชื่อให้ว่า นักเตะเบอร์ศูนย์ สปีดต่ำแต่สร้างเสียงหัวเราะ
หลังจากวิ่งเตะบอลจนเหนื่อย เจ้าจ๊อกก็นั่งพักใต้ต้นมะม่วง แต่จู่ๆลมก็พัดกลิ่นหอมๆลอยมาแตะจมูก เอ ไก่มีจมูกตรงไหน <laughs> กลิ่นนั้นคือ ข้าวมันไก่ เจ้าจ๊อกสะดุ้งเฮือก หันซ้ายหันขวา แล้วพูดในใจ อีกแล้ว กลิ่นพี่น้องข้า ข้าต้องช่วย ไม่รอช้า เจ้าจ๊อกวิ่งพรวดเข้าโรงอาหาร เด็กๆต่อแถวกันยาวเหยียด เพื่อรอซื้อข้าว แต่แล้วเสียงคอก ดังลั่น เจ้าจ๊อกกระโดดขึ้นโต๊ะ เสิร์ชสายตาหาไก่ในจานทุกใบ มันเดินไปหยุดที่จานของครูใหญ่ที่นั่งกินอย่างสบายใจ ครูใหญ่เพิ่งจะตักข้าวคำแรก เจ้าจ๊อกก็พุ่งเข้าไปจิกไก่ในจานแล้วลากหนี อ้าว เฮ้ย หนี ครูใหญ่ร้องเสียงหลง เด็กทั้งโรงอาหารหัวเราะลั่น ครูแม่ครัวถึงกับยืนงง ตะโกนว่า ไก่ตัวนี้มันมากินไก่ในโรงอาหาร เจ้าจ๊อกไม่แคร์ เดินลากเนื้อไก่ไปไว้ใต้โต๊ะ แล้วนั่งกกมันไว้อย่างกับแม่ไก่กกไข่ เด็กป สี่ พูดเบาๆว่า สงสัยมันคิดว่าเนื้อไก่คือญาติ เด็กป สอง เสริม หวงญาติมากเลยนะนั่น ครูใหญ่ถอนหายใจ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงขำๆว่า ขอประกาศให้ทราบ ตั้งแต่วันนี้ไป ห้ามทำเมนูไก่ในโรงอาหารในวันที่เจ้าจ๊อกเข้าโรงเรียน เด็กๆพากันปรบมือเฮสนุกสนาน ส่วนเจ้าจ๊อกนั่งนิ่งๆ ทำหน้าเหมือนผู้ชนะสงคราม
หลังจากเหตุการณ์ไก่บุกโรงอาหารที่ทำเอาครูใหญ่เสียข้าวมันไก่ไปทั้งจาน เสียงฮาในโรงเรียนก็ดังไม่หยุด แต่เสียงบ่นจากครูก็ดังพอกัน เย็นวันนั้นโรงเรียนประกาศประชุมด่วน หัวข้อก็คือ เราจะทำอย่างไรกับไก่ชื่อจ๊อก ในห้องประชุม ครูทุกคนมานั่งเรียงหน้าพร้อมกับแฟ้มเอกสาร ครูวิทย์พูดขึ้นก่อน ผมเสนอให้จับมันมาทดลองเรื่องแรงโน้มถ่วงไก่ ครูศิลปะรีบแย้ง โอ้ยอย่าเลยค่ะ เอามาให้หนูวาดดีกว่า มันยืนโพสสวยกว่าหุ่นนิ่งอีก ครูพละพูดเสียงดัง ถ้ามันจะอยู่ต่อขอให้มันซ้อมวิ่งด้วย เมื่อวานหอบกลางสนามเหมือนผึ้งโลนหมาวิ่งไล่ ครูภาษาไทยยกมือบ้าง ถ้าอย่างนั้นให้มันเขียนเรียงความเรื่องไก่ในฝันดูสิคะ ว่าแต่มันเขียนได้ไหมอะครูคอมพิวเตอร์หันมาอย่างเท่ หรือจะให้มันสมัครไลน์กลุ่มครู ทุกคนเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วระเบิดหัวเราะพร้อมกัน ครูใหญ่ลูบขมับถอนหายใจยาวก่อนจะพูดว่า เอาอย่างนี้ เราให้เจ้าจ๊อกอยู่ต่ออีกวัน แต่ต้องมีหน้าที่ ครูทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย และสุดท้ายมีมติว่า แต่งตั้งเจ้าจ๊อกเป็นผู้ช่วยครูประจำวันศุกร์
วันรุ่งขึ้นมีป้ายแขวนที่คอเจ้าจ๊อกว่า จ๊อก ผู้ช่วยครู ฝ่ายสร้างเสียงหัวเราะ เด็กๆดีใจวิ่งมาถ่ายรูปกันยกใหญ่ บางคนถึงกับพูดว่า ถ้าโรงเรียนมีไก่แบบนี้ทุกวัน หนูจะไม่ขาดเรียนอีกเลย
วันศุกร์มาถึง เจ้าจ๊อกในฐานะผู้ช่วยครู ฝ่ายสร้างเสียงหัวเราะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยความกระตือรือร้น มันเดินตรวจแถวตอนเคารพธงชาติ เดินผ่านหน้าเด็กทุกคนแบบจริงจัง เด็กป หนึ่ง แอบกระซิบ จ๊อกเดินเหมือนครูใหญ่เลยอะเด็กป หก หัวเราะ แต่ครูใหญ่ไม่จิกขานักเรียนนะ จากนั้นมันก็เข้าแต่ละห้องเรียน บางห้องก็ไปนั่งฟังนิทาน บางห้องก็เดินไปจิกกระดานดำเล่น บางห้องมันก็หลับใต้โต๊ะครู ถึงแม้จะไม่ได้ช่วยสอนอะไรมาก แต่เสียงหัวเราะในโรงเรียนวันนี้ เยอะกว่าทุกวัน กระทั่งตอนเที่ยง ครูใหญ่ประกาศหน้าเสาธงว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเจ้าจ๊อกในโรงเรียนของเรา เสียงเด็กๆ อืออึงทันที หือทำไมอะครับ มันน่ารักจะตายยิ่ง ครูใหญ่ยิ้ม แล้วพูดต่อว่า เพราะเจ้าของมันมารับกลับไปแล้วจ้า จากนั้นคุณลุงชาวบ้านคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมกรงไก่ไม้ไผ่ อ้าว ไก่บ้านผมอยู่นี่เอง หายไปตั้งหลายวัน เจ้าจ๊อกเดินเข้าไปหาลุงเบาๆ ก่อนจะหันหลังมา ยืนอยู่หน้าเด็กๆ เหมือนจะบอกลา ครูพละยกมือขึ้น เฮ้ยเฮ้ยก่อนกลับ ขอให้มันโชว์เตะบอลลูกสุดท้ายหน่อย ลูกบอลถูกวางกลางสนาม เจ้าจ๊อกค่อยๆเดินเข้าไป แล้วจิกเบาๆ บอลกลิ้ง กลิ้ง เข้าประตู เด็กทั้งโรงเรียนปรบมือดังสนั่น จ๊อก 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 ครูศิลปะยื่นภาพวาดให้ นี่คือรูปวาดของเธอจ๊อก ขอให้โชคดีนะ เจ้าจ๊อกรับภาพวาดนั้น หรืออย่างน้อยก็คาบไว้ แล้วเดินขึ้นกลองอย่างสง่างาม ก่อนจากไป มันหันมาร้อง คอก ยาว เหมือนอำลา ตั้งแต่นั้นมา เด็กๆก็ยังพูดถึงเจ้าจ๊อกเสมอ บางคนเขียนเรียงความถึงมัน บางคนตั้งชื่อไก่ที่บ้านว่า จ๊อกจูเนียร์ และหน้าโรงเรียนก็มีป้ายแขวนไว้ว่า ที่นี่เคยมีไก่ ที่ทำให้ทั้งโรงเรียนหัวเราะทุกวัน จบบริบูรณ์